แม่ทอดสวยๆ เด้อ ทอดสวยๆ
สวยไหมล่ะ
กับข้าวตาหน่อย เดี๋ยวแพรวาลาวสิพา <laughs> นี่นี่ไปเบิ่งหนัง เลยเฮ็ดกับข้าวให้ตาหน่อยกินก่อน แต่ว่าลาวบ่กิน ลาวกินกับนี่นี่แล้วแหม กินข้าว หากับข้าวให้ลูกแล้วก็กินกับลูกเลย ก็เลยบ่หิวแหมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวให้ตาหน่อย กินง่ายๆ ครับ เพราะว่าอาหารแพรวาลาวแบ่งใส่ถุงไว้แล้ว อันนี้ก็สิคั่วกลิ้ง ซื้อพริกแกงมาแล้วก็กับหมู หมูที่ลาวแบ่งใส่ถุงไว้ แล้วก็มาผัดครับ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ทอดไข่ดาวแล้ว อันนี้น้ำพริก โอ้โห พริกน้ำปลาของแท้เลยนะ น่าอร่อยมาก ทำเองนะ คั่วกลิ้งนะ ไม่ใช่คนใต้นะครับ แต่คั่วกลิ้งอร่อยมาก เพราะมีพริกแกงใต้ เมนูที่ตาหน่อยชอบมากๆ ถามแพรวามึงดิล่ะ
ถามว่า
ถามว่า ทำคั่วกลิ้งให้ตาหน่อย ซื้อพริกแกงมาจากคนใต้ ยังก็ แก๊สเล็กก็หมด
เบิด
เหลือแต่แก๊สใหญ่
เบิดแล้ว
เดี๋ยวไปเติม ส่วนมากตาหน่อยกับแพรวาสิมักใช้แก๊สปิกนิกไง แก๊สใหญ่สิเอาไว้ต้มแบบกับข้าวหลายๆ จั่งซี้ต้มเนี่ย ถ้าธรรมดาก็สิใช้ปิกนิก แล้วผัดคั่วกลิ้งให้ตาหน่อย ลาวก็ซื้อหมูมาครับผม หมูสับ แล้วก็ลาวก็แบ่งใส่ถุงไว้ พอดีคาบหนึ่ง แต่ละคาบ บ่ว่าสิเป็นผัดกะเพรา บ่ว่าสิเฮ็ดหยัง ผัดแล้วลาวก็สิไปอาบน้ำ พาลูกไปเบิ่งหนังกลางแปลง
พาลูกไปเบิ่งหนังพี่น้อง
ตาหน่อยบ่อยากไปหรอก แต่ว่านี่ลาวอยากไปแหม งานบุญ ลาวไปแห่บุญมาแล้ว ลาวก็อยากไปเนาะ
เด็กน้อยเนาะ
ตาหน่อยอาจสิเว้าเสียงรัวเนี่ย ก็มีการแก้เมื่อยนิดนึง เพราะว่าไปงานบุญมาเนาะพี่น้องเนาะ พ้อหมู่พ้อพวก กะหมู่พวกก็ให้รินให้เนาะ กะตามสังคมเนาะพี่น้องเนาะ กะบ่ว่ากันครับผม แต่ว่ากลับมากินข้าวก่อน ดูหิวข้าวบ่ได้ ขาดข้าวบ่ได้เด้ตาหน่อย หอมๆ คั่วกลิ้ง ส่ำนี้ล่ะ กับข้าวตาหน่อย โอเค ขอบคุณแม่บ้าน ขอบคุณที่ยังดูแลกัน เดี๋ยวเราก็ไปอาบน้ำ ไปเฮ็ด อาบน้ำ แต่งตัว ใส่เสื้อกันหนาวดีๆ ไปเบิ่งหนังครับ